การเลือกซื้อของมือสอง ยังไงให้ตัดสินใจได้ของคุณภาพดี ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ดูเปรียบเทียบ คือรถแต่ละคันมันจะมีจุดเด่นจุดด้อยที่มันแตกต่างกัน บางคันสีสวย แต่เครื่องไม่ work อะไรเงี้ยเราก็ต้องดูว่าหลักๆ แล้วเราต้องการอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้มองก็คือมองในเรื่องของตัวประวัติรถเนี่ยแหละสำคัญสองก็คือดูในเรื่องของปีรถ เพราะปีรถเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่ราคาด้วยแม้จะโฉมเดียวกัน แต่จดทะเบียนหรือเบลคนละปีก็ราคาแตกต่างกันเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของความรู้สึกแล้วกันสมมติเราเข้ามารถคันนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนั่งแล้วเฮงแน่นอนกลิ่นหอมสดชื่น แต่บางคันแม้รถสภาพใหม่เราเข้าไปแล้วมันยังรู้สึกว่ามันทึมๆมืดๆเหม็นอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่อันนี้ผมก็มีปัจจัยเหมือนกันเพราะบางครั้งเราไปนั่งรถเรารู้สึกว่าเฮ้ยนั่งแล้วมีพลังอ่าส่วนตัวสายมูสายมูอ่าในความเชื่อนะครับ